ครับสวัสดีครับวันนี้รักสมุนไพรก็เข้าป่าเช่นเคยนะครับในป่านี้ก็มีสมุนไพรหลากหลายมากมายนะครับมากกว่าร้อยชนิดนะครับแต่ก็จำแนกออกมาว่าเป็นสมุนไพรที่จะรักษาอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำในสมุนไพรที่รักษาเกี่ยวกับการถอนพิษอย่างดีนะฮะพิษร้ายแรงก็ถอนได้นะครับแล้วก็ ในวงสองสมุนไพรตัวนี้คือเป็นสมุนไพรที่ถอนพิษได้ดีที่สุดนะครับตัวนี้ก็คือ โรดทนงแดงหรือภาษาอีสานเรียกนางแซงนะครับหรือโรดทนงแดงนั่นเองนะฮะนี่ครับ ตัวนี้ก็หัวเง่านะครับก็จะเหมือนเนี่ยจะเป็นชนิดแป้งนะครับใช้วิธีการฝนนะฮะแล้วก็ ผู้ใดที่ถูก ผึ้งต่อยแตนต่อยนะครับหรือถูกแมงกะพรุนแมงดาทะเลต่อยหรือจิ้มนะครับก็สามารถถอนพิษได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นสมุนไพรที่หายากนะฮะแล้วก็ ยังช่วยรักษาเกี่ยวกับการคนที่ถูกงูกัดนะฮะ ถ้าเราโดนงูกัดไม่ว่างูอะไรนะครับให้เรานึกถึงนี่เลยนะครับโรดทนงแดงเป็นสมุนไพรที่ดีที่สุดเลยนะครับวันนี้เราก็จะพามาชม ลักษณะใบนะ น้องเข้าดูใกล้ๆได้ครับเนี่ยใบโรดทนงแดงอย่างนี้นะครับ ใบจะมีขนกำมะหยี่เล็กน้อยอย่างนี้นะครับ ลำต้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะฮะ ดูใบนะครับแล้วก็ลูกผลนะฮะ ลักษณะผล ผลก็จะมีสามภูแบบนี้นะครับ นะฮะ ปลูกได้นะครับแต่ว่าถ้าใครเอาเมล็ดไปปลูก ไม่เกิดนะฮะ เพราะเมล็ดเขาต้องร่วงเองตามธรรมชาติถ้ามือใครไปสัมผัสโดนเขาจะไม่เกิดนะครับถ้าปลูกได้ก็คือใช้ หัวเง่าแบบนี้นะครับ นี่ฮะแล้วก็ตัดออกนะครับแล้วก็ฝังฝังพอท่วมนะฮะให้เหลือให้เหลือลำต้นนิดนิดเล็กน้อยนะครับเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ เวลาเราปลูกขยายพันธุ์เขาร่วงกันแล้วเขาก็จะเกิดเองนะครับเป็นสมุนไพรที่ดีมากๆนะครับคุณประโยชน์ดีมากๆแล้วก็เป็นสมุนไพรที่ถอนพิษนะ คนที่ ติดสุรานะฮะสูบบุหรี่จัดนะฮะก็สามารถ ทานได้นะฮะโดยวิธีการนำไปต้มทานนะฮะแต่ทานพอเล็กน้อยนะครับจะช่วยถอนพิษได้ดีมากๆนะครับสมุนไพรชนิดนี้โรดทะลงแดงหรือนางแซงขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เป็นดินทรายนะครับดินเหนียวหรือดินชุ่มจะไม่เกิดนะฮะต้องดินโคกดินทรายเท่านั้นนะครับถึงเกิดได้นะครับนี่ครับโรดทะลงแดงวันนี้เราก็จะ เนี่ยกลไปปลูก ขยายพันธุ์เล็กน้อยนะครับไม่เอาไปเยอะนะครับเนี่ยฮะประมาณนี้นะครับแต่จริงๆเราปลูกไว้เยอะแล้ว นี่เราก็จะมาถ่ายเพื่อนๆดูว่าเป็นสมุนไพรที่รักษาเกี่ยวกับอาการผู้ที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อยผึ้งต่อยแตนต่อยหรือปลาดุกตอดนั่นเองนะครับใช้วิธีการใช้นะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้นะฮะ ถ้าใครผู้ใดนะครับที่ถูกผึ้งต่อยหรือแตนต่อยหรืองูกัดนะครับใช้หัวนะครับ นำไปตากให้แห้งก่อนนะครับหรือไปผึ่งให้แห้งนะฮะแล้วก็นำมาฝนนะฝนกับมะนาว ฝนกับหินลับมีดนะครับแล้วก็บีบมะนาวเล็กน้อยพอพอเป็นน้ำแจะๆนะฮะแล้วก็แปะบริเวณที่ถูกผึ้งต่อยแตนต่อยหรือถูกงูกัดนะครับพิษก็จะหายแต่ถ้าใครโดนพิษร้ายแรงนะครับ ฝนเสร็จแล้วก็แปะ ตรงที่บริเวณแผลแล้วก็ฝนกินน้ำได้นะครับ ผู้ที่ถูกตะขาบตอดก็เหมือนกันตะขาบต่อยก็จะบวมมากๆนะครับ มีอาการบวม มากๆ แล้วก็มีการอักเสบนะแล้วก็ใช้รีบใช้ฝนทานะฮะเนี่ยโรดทนงแดง ต้องใช้แห้งเท่านั้นนะครับ วิธีการเก็บรักษานะครับ เราก็นำไปผึ่งให้แห้งนะฮะอย่าตากแดดแรง ถ้าเราตากแดดแรงตัวยาก็จะตายนะฮะเราใช้วิธีการผึ่งให้แห้งดีกว่านะครับ หรือเข้าในโรงอบก็ได้นะฮะแล้วก็นำมาวิธีการเก็บนะฮะให้เก็บใส่กล่องไม่ต้องให้ถูกอากาศนะครับ พอแห้งแล้วก็เก็บใส่กล่อง ไม่ต้องให้ถูกอากาศนะครับ ถ้าถูกอากาศตัวยาก็จะตายหรือหรือว่าสิ้นอายุ หมดอายุได้ง่ายนะครับ วิธีการใช้ก็คือเก็บรักษาไว้ แล้วก็ผู้ที่ นำไปใช้นะครับ เวลาเราฝนนะฮะเราฝนแล้วเราต้องตากให้แห้งก่อนนะครับผึ่งตรงที่เราโดนน้ำนะฮะ พอเราฝนเราถูกน้ำมะนาวนะครับ เราก็ต้องนำไปผึ่งให้แห้งก่อนแล้วค่อยมาเก็บนะครับ ไม่งั้นตรงนี้ก็จะขึ้นรานะฮะวิธีการใช้นะฮะใช้ก็คือใช้ ถ้าเราถูก สัตว์มีพิษต่อเราใส่ได้ทั้งวันไม่เป็นไรใส่ได้วันละสามสี่ครั้งก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องใส่วันเว้นวันใส่ได้ทุกวันนะครับ ถ้าเราโดนนะครับ ถ้าเราโดนวันนี้เราโดนผึ้งต่อยเราก็ใส่วันหนึ่งเนี้ยสามสี่ครั้งเลย ไม่มีผลข้างเคียงเพราะมันเป็นยาทาภายนอกนะครับ ไม่มีอันตรายนะฮะแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีการแพ้สมุนไพรตัวนี้เลยนะครับ สมุนไพรโรดทนงแดงนั่นเองนะครับนี่ฮะลักษณะดอกนี่ฮะ สมุนไพรดีๆบ้านเรานะครับ สวัสดีครับ